นี่ครับป่ามุกดาหารนะครับ ตัวนี้ อายุ5 เดือนนะครับ
กว่าจะได้หมูสวยๆสักตัวลำบากแค่ไหนไปดูกัน กราบสวัสดี FCFW Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาตะลุยภูผาซานที่บ้านเมธอำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร เมื่อเราไปเจอหมูสวยๆ แต่เจ้าของเขาดันไม่อยู่ เราจึงต้องทำภารกิจตามหาเจ้าของหมูกันนะคะ เราได้ขับมอเตอร์ไซค์ผ่านทุ่งหญ้าผ่านภูเขาต้นไม้ลำธาร ซึ่งการเดินทางนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องใช้มอเตอร์ไซค์เท่านั้น
ไปไกลติ โอ้ไปทะลุพุ่นน่ะ โอ้ <laughs> นายลุยอ่ะ
นี่คือลุ่มแม่น้ำอเมซอนโอ้แล้วตอนนี้มันแห้งเหือดมากเลย
เข้าสู่สวนยางพารา หลังจากนั้นต้องเดินเท้าไปอีกเกือบ2 กิโลเมตร
ทุ่งหญ้าสวรรณา
หลังจากที่เราเดินเท้าไปหาเจ้าของหมู เราก็เจอรอยเท้าหมูเยอะมากเลยทุกคน ใช่แล้วทุกคน ลุงน้อยบอกว่าที่นี่นะหมูป่าเยอะมาก มีทั้งลูกหมู พ่อหมูและแม่หมู วิ่งไล่จับกันให้เพลินเลยทีเดียว และในที่สุดทุกคน เราก็เจอเจ้าของหมูแล้ว เราได้ซื้อลูกหมูตัวนี้มาในราคา 5,000 บาท ดูคุณลุงสิยิ้มแป้นเลย มาฟังซิว่าคุณลุงจะบอกว่ายังไง
เอาท้ายนี่เห็นแล้วรับเงินแล้วนี่เอาน้ำเพิ่นแล้วให้เรือหมูนั่น5,000แล้วเอาแล้ว
อ้าว
เออ
เราเพิ่นแล้วก็ไปเลี้ยงเอา
<laughs>
มันเข่าเครื่องนั่นละเนาะ
ครับ
จ้า
ได้แล้วล่ะจ้า
เอาอันนี้แล้วนี่
ครับขอบคุณครับที่แบ่งให้ไปเลี้ยงไปเฮ็ดพันธุ์
สำหรับภารกิจวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะทุกคน เราก็ได้ลูกหมูมาเป็นที่เรียบร้อย และวันนี้เป็นภารกิจที่คุ้มค่ามากๆเลย ทั้งธรรมชาติที่สวยงาม และลูกหมูสุดสวยของเรา นี่แหละทุกคนเขาถึงบอกว่าอะไรที่มันได้มายากๆอ่ะมันย่อมมีคุณค่าเสมอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง FW Farm ของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย